มันอยู่อะไรนี่เนี่ย หืมมันอยู่อะไรนี่ หืม มาคอย รอไม่ไหวมานี่ อึ๊บ นะอ้าว นี่มาไงอีกเนี่ย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวรถเหยียบให้ตรงไหนดึงตรงนั้นเลย รถมาลูกรถมา รถมาพอแล้วพอแล้วไปรถมา รถมา มารออะไรกันตรงนี้เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวรถเหยียบ ไปกิน ตรงนี้มา มากินตรงนี้มา นี่ นี่ นี่มันกลางถนน มายังไงอีกมารวมพวกเขาเนี่ย รถมามันจะชนเอาเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่ นี่ นี่ ฟังนะ